ลูกหมูอารมณ์ไม่ดีแล้ว หางสั่น กระดิกหางแยกๆ แสดงว่าอารมณ์ไม่ดี เมื่อกี้นี้ ลูกหมูกับยุทะเลาะกัน แล้วน้องนัทเขาเดินมาปลอบใจ ก็เลยถ่าย หนึ่ง สอง สาม และตัวที่สี่ <laughs> เข้ากับใครไม่ได้ เมื่อกี้จะทะเลาะกันแม่ไล่ เป็นไร เป็นไร ไม่เข้าใจอะไรกัน ทำไมไม่เข้าใจกัน กินน้ำต่อ กินน้ำต่อ เมื่อกี้กินน้ำ แล้วถังน้ำ เวลามัน มันลดลง มันก็จะเกิด เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันไหลอ่ะ มัน มันเป็นแบบ แบบเป็นลูกๆ เดี๋ยวคอยดูนะ เป็นลูกอะ ลูกน้ำขึ้นไปทางบนอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลามันลดนะ แต่ลูกหมูกินน้ำเก่ง กินน้ำเป็นนาทีเลย กินน้ำเยอะมากลูกหมูอ่ะ กินน้ำเป็นนาที มันไม่ดังบ๋องบ๋อง เดี๋ยวมันดังบ๋องบ๋องแล้วลูกหมูจะตกกระจาย นั่น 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 <laughs> ไม่ต้องจ้องหน้ากันเลย ไม่ต้องจ้องหน้ากันเลย <laughs> เฮ้ย อยู่ด้วยกันก็งอนกันทะเลาะกัน ดูดูก็ทำหน้า ดูก็ทำหน้า ดู ดู ไม่สบอารมณ์ ไม่สบอารมณ์ แมวหรือตัวอึ่งอ่างก็ไม่รู้ดูตัวดิ ตัวใหญ่จริงๆ อารมณ์บดจอย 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 <laughs>